ก็เลยไปกราบท่านพอมานั่งตีห้าแค่นั้นแหละฉันไม่ไปสวดมนต์นะวันน่ะ
ครับ
วันนี้ชีไม่ลงนะ ชีไม่ลงนะวันนี้ชีจะสวดมนต์อยู่ตรงเดียวทีนี้ฉันก็นั่งสมาธินะตรงกลางแก้งเลยมีป่ากุ้งป่ากล้วยมีป่าเล็กๆน้อยๆฉันก็นั่งสมาธิ มาสิมหูเลย สี่ห้าหก แม่นบ่ สี่ห้าหก แม่นบ่ค่อยว่าถามสามเดียเด้ แม่นอยู่บ่คันแม่นสิหายใจเขาก็จะจดเนาะ
แม่เว้ากับไผอยู่ตอนตอนนั้นน่ะในในขณะนั้น
ตอนนั้น เอ่อที่ว่า
ถามไผว่ามันแม่นอยู่บ่นี่
ถามผี
โอ้ถามผี
อืม
ว่านถามผมผมบ่ฮู้จักนำนี่
บัดนี้ <laughs> อย่าบอกสั่น
อืม
บัดนี้อันถามถามผีที่มาให้หวยเนาะ
ครับ
อ้าวสี่ห้าหกว่าสั่นว่าแม่นบ่ก็หน่อยบางสิแม่นว่าสั่นเพิ่นว่า
ครับ
ไอ้ถามอีกสี่ห้าหก แม่นบ่แม่นว่าสั่นว่าเต็มที่แบบบ่ ที่หนึ่งเนาะเขาหน่อยบางสิ เขาเงือกหัวเนาะ
อื
เงือกหัวผีน่ะเจ้าที่เจ้าที่น่ะเจ้าที่น่ะเป็นเทวดาน่ะ
ม ครับ โอ้ในขณะที่แม่ชีนั่งสมาธิอยู่เนี่ย
จ้าเออนั่นล่ะ
เพิ่นมาซิมใส่หูว่าสี่ห้าหก
ใส่หูเลยเออสี่ห้าหกเลย
ตั้งแต่งวดใดเว้าอยู่เดี๋ยวนี้แม่
งวดอัน
ต้นเหตุที่มันค่อยๆถือมานำเรื่อยๆเนี่ย
บัดนี้ เออไปบ้านได้ ขาน้อยก็ให้ ตกไปที่ใดน้อยก็ให้ ไปอยู่ไสก็สร้างเสน้อยก็ให้เขาเจ้าเบิด อ่ามันสิบ่เกิดในบารมีเนาะ
ครับผมนี่ล่ะคันให้ถือเกิดบารมีเราดิแม่
บาดนี้เฮาสร้างบุญหลายเนี่ยเฮาสร้างบารมีเยอะ
ครับ
บารมีมันได้เกิดเฮาก็เลยบ่รู้ตัวเนาะเขาน้อยก็แจกแจกเนาะคนเป็นล้านเนาะ
ครับ ครับ
แจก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  เงินเข้าบาดนี้ต้นบักใหญ่แล้วก็อุ้ยแนวกินก็บ่อึดบ่อยาก พระก็ไปเยอะเป็นหมื่นๆโยมก็ไปเยอะบวชที่พราหมณ์ก็ไปเยอะบาดปฏิบัติธรรม
ครับ ครับ
เขาแล้วก็ตื่มใจได้บาดนี้เขามาก็ต้นบักใหญ่เขามาโอ้
อืม
ยปลื้มใจและเกินนี่ดีใจเด้ บ่คิดอะไรอย่างเด้
อืม
อุ้ยปลื้มใจดีใจมันหล่นเนาะหัวใจเฮามันหล่นคือว่ามันสว่างสวัยไปเลยในถ้ำเลย
ครับ ครับ
สวดมนต์บาดเนี่ยไปครูบาอาจารย์ที่ไปได้ ก็ว่าเฮาได้ที่หนึ่งเลยเด้
ครับ
เออเฮาเฮารู้ตัวเฮาไปเฮ็ดให้ครูบาอาจารย์ก็
ครับ
ก็ได้ที่หนึ่งทุกวัด
ครับ
อืมถัดไปหลวงปู่จะนั่นท่านต้องทำอะไรอีกสักอย่างนะ ฮะ
โอ้หลวงพ่อจรัญนี่แม่ไอ้แม่ก็เคยไป
ไปหอดท่าน ไปเพิ่นขอร้องกูหน่อยแม่แม่ทศพรนี่เพิ่นเพิ่นยังประกาศแม่ชีจำปีไม่ธรรมดา
อืม โอ้เอาเอาปะนี่
แต่ชีก็ไปพูด
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไอ้ฉายาแม่ฉายาอหย่างก่อฉายา
สายาจำปีมณีโซ่
โอ้จำปีไม่นีโชค
จ้า
โอ
นามสกุลม้ณีกัน ผู้สนิทเพิ่นรู้อยู่แล้วเขานอกไป
จำอ่าฉายาแม่ชีมณีโชค
เออ
กับอหย่างก่ออีกอย่าง
จำปีมณีโซ่จำปีมณีกันนามสกุลน่ะสายามณีโซ่
โอ้จำปีมณีกัน
เออ
ไผว่าแม่ชีจำปีเนาะชื่อ
จ้า เออแม่ชีจำปีมันมณีกันมณีโชคแค่นั้นแหละถ้าจำปีเขาไม่รู้นะเขาเขาแบบเอ่ออบตให้ให้สายานะคะอบตทางพลอะไรนะทางบ้านอันหลวงบ้านอะไรนะเขาให้สายาไปเนาะเพราะว่าเขาถูกกันเยอะเขาทำบุญกันเยอะเขาดีใจเนาะเขาได้บารมีทำกันความดีเยอะในทีก็โอ้โหดีใจด้วยนะแต่บอก
ครับ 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 แล้ววันนี้ ได้จังซี่มันได้ดูว่าแม่เลขน่ะได้ซุงวดซุงวดบ่ไป
ได้แบบซิม
ภูมิหนึ่งเป็นจังหนึ่งภูมิหนึ่งเป็นจังหนึ่งบ่คือจังใด
คุ้มเพิ่นนี่เพิ่นสิมาซิมหูเฮา
คันเพิ่นสิให้งวดใดเนี่ย
เพิ่นสิให้งวดใดเพิ่นก็ให้งวดเลยคันว่าพันท่า
โอ้เพิ่นให้ซุงวดเลยบ่แม่
ไปพันท่านี่คือกันพันท่านี่เพิ่นได้สร้างศาลาเห็นบ่มานั่งอยู่สิล่ะ
ครับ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 
แค่สองนาทีเพิ่นสิมาซิมโลด
มาซิมเลยมาบอกเลยทันที
โอ้มาบอกทันทีเลยแค่สองนาที
นะ
เออบัดบัดบัดตั้งเทียดิเฮาเฮาเมื่อยหลายเฮาปฏิบัติเฮาเฮาอ่านหนังสือหลายเนาะเฮานอน เฮานอนอยู่ซื่อมาซิมแล้ว
ซิมหูเนี่ย
โอ้ซิมหูคือจังกันเบาเสียงแบบคล้ายๆซิมอันเบาเบาๆนะ
ครับ
เบาแบบเป็นเสียงเบาๆนะใส่หูเฮานะ
อืม
โอ้เฮาก็ได้ยินอยู่ตัวดอกเพิ่นมาซิมเฮาบ่ซั่นดอก อ่าเพิ่นก็มาซิมกับเรียนเรื่องจริงนั่งเทียน่ะ ตั้งเสียงสามตัวเทียก็สองตัวเด้
อืม ครับ
อืม ถูกอยู่เด้เขาเจ้าถูกเยอะอยู่
โอ
เออ้ แต่ว่าเขาเจ้าถูกนี่หนุนหนุนหนุนเขาเจ้า นักข่าวยังไม่รู้ว่าแม่ชีคนนี้ไปทั่วทิศเลย
ครับ
ไปทั่วทิศเลยไปโปรด
ไปชั่วโมง
ไปสู้หมองทำกับไปในป่ากับไป งูก็หลายงูกาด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 มา
ครับ บ่เอาแล้วแม่บ่ย้านบ่ในรัก
เออ ญาติจังไหนเนาะมันมันโสตายแล้วเนาะ
โอ้โสตาย
อืมย่างไปโสตายแล้ววันเถอะ
อ้ย
นั่งบ่ตายอืม
มันสิได้ สิได้ตั้งฉายาใหม่แม่ชีโสตายว่าซั่นบ่
เออเออเอาสั่นละเอาสั่นละแม่ชีจำปีโสตายวางสิเอาเลย
แม่ชีจำปีวันนี้โชคโสตายว่าซั่น
เออโสตายวางสิอันมาอยู่นี่ก็ยังยังโสตายเนาะยังมาอยู่ได้คนเดียวเนาะ
เออ เอาบัดนี้กำลังอยากได้สร้างพญานาคเพิ่นกำลังว่าอยากสร้างหอระฆังพญานาคกับอยากได้กุฏิ
บอก บอก
กะเทียญาติโยมมาคือว่ามัน
อืม
อ่าพระสงฆ์องค์เจ้าเพิ่นมาทางใดเพิ่นอยากมาพักมาผ่อนจังซี่นะอันนี้มีกุฏิหลังเดียวอยู่นี่
อ๋อช่วย ช่วยเบิดนั่นล่ะแต่แบบโชคลาภไม่ต้องกลัวหรอก
เออ อืม
อ่าภูมิดีฟ้างขวาง
ครับ
อืม บัดนี้เพิ่นอยากสร้างเพิ่นอยากสร้างนี่มัน ต้องเอากับปูกับซี่ตลอดเด้
ครับ
อ่า
คันเลขงวดนี้ถือเขาสิบ่ทำลายแต่ว่าคันเลขงวดนี้บ่ถือเขาค่อยสิทำลาย
คือว่าจะ
<laughs>
จะวางกันเนาะ ถูกแน่นอนวะ อยากมา
จังไดก็ให้ถือตัว
เออให้เห็นมันเถียงตัวละ
จังว่าเดี๋ยวเรา สู้ตายกับปูน่ะ
เนี่ยผมตั้งฉายาใหม่ไม่ชีหูทิพย์มาแต่ไปนั่งใส่เพิ่นสิมากระซิบเป็นไดพวกนี้เป็นตาเพิ่นให้เลขแม่นเด้เคยให้เลขถือสามตัวบ่น้อยงวดนี้อยู่นี่
พุ่มนี่สว่างสวัย
ครับ
อ่าพุ่มนี่บ่มีหยังสว่างสวัยแต่ว่า
ที่ที่ผม
แก้วมณี
เห็นแม่ชีนางวังหนึงนี่
จ้ะ
กำลังซื้อกับเพิ่น
เออ
ซื้อกับเพิ่นเพิ่นบอกว่าอีหลางมาแล้วบ่ติ
เอาพระแก้วเพิ่นเพิ่นเรียกกันนางแก้วมณี
โอ
นางแก้วม้ณีมาแล้วบ่ลูกว่าซั่นมาแล้วขน้อยมาแล้วซั่นเนาะอันนั้นเพิ่นโศกอันนั้นอันนี้แก้วมณี
ครับ ครับ
แก้วศักดิ์สิทธิ์เพิ่นเรียกแก้วมณี มณีโศกอืม
อืม ครับ
อืม อดทนเนาะมึงว่าซั่นว่าเราว่า
อืมอดทนเอาอดทนเอาแม่
กูนั่งเบิ่งอยู่แล้วว่า แต่ว่าอดทนรับจะสู่ม่านไหวไหวบ่นะเป็นม่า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 นแผ่นดินจำได้ม่านผู้แผ่นนั่นผู้ดินอันเจ้าของดินจำได้
อ่า อืม ครับผมเดี๋ยวถ้าแม่ให้ถามจักหน่อยเนี่ยแม่นั่งสมาธิอ่ามาโดนๆบวชชีมาโดนๆเนี่ย
โอ้
ผมเคยได้ยินเขาเจ้าเว้าว่า ลางเทื่อนั่งเนี่ย จิตเฮาสิหลุดไปหากองสลากขุนแม่นอีหลีบ่แม่ จิตเฮาหลุดออกไปเที่ยวกองสลากอยู่พู้นนั้นแม่นอีหลีบ่ลางคนว่าเป็นจังซั่นดิพระลางรูปหรือว่า
ลังคนถ้าตั้งไปก็ต้องไปนะ
อ๋อแล้วแต่เฮาตั้งจิตไปบ่
อืมถ้าเราตั้งจิตจุดออกไปเนี่ยเราตั้งจิตออกไปไปเดินดูกองสลากก็ได้
อืม
เออสี่เคยไปนะ สี่เคยไปหลุดจิตออกไป อ๋อหลุดจิตออกไปมันมันมันต้นไม้อะเนาะต้นไม้มันก็มีเนาะ
ครับ ครับ
สายไฟก็มี <laughs> แล้วนี่ไปเกาะสายไฟหลุดตุ๊บลงไป
อืม
<laughs> สะดุ้งขึ้นมาโอ้ตายแล้วทีนี้ไปใหม่
จิตก็บ่ง่อยดีๆแน่เนาะ
เอาจากแล้วมันมันมันสายสายไฟเนาะมันขนาดเอาเนาะทั้งเทียก็เจ็บบัดเอาโดน
ขนาดรูดตูบลงก็ยังบ่ยอมมันยังไปไม่อีกเลย
ครับ
บัดนี้ก็ดึงจิตมาใหม่
<laughs> มันยังบ่เห็น
ดึง <laughs> ดึงมาดึงมาใหม่ก็ไปต่อไปต่อก็ไปเดินดู
เอออ่ะ อืม
เดินดูไอ้ที่เขาขายตรงซีกนี้ซีกนั้นซีกอะไรมันเป็นอะไรโอ้มันสกปรกอะไรนะเหม็นไว้โอ้อยู่เลยไว้
ครับ
กลับบางทีก็ เขาเขาจะล็อกเลขเราก็รู้ มันอยู่ในห้องมันมันอยู่ในห้องมันจะล็อกเลขเราก็ดูในตาเราเราตับตา
ครับ อืม เฮ้ย เอาจังซี่บัดนี้ย้อนลัดตัดตอนหมู่เฮาบาดนี้ งวดนี้มีผู้มากระซิบไปงวดนี้ได้ตัวเลขตัวเบอร์มาฝาก
ห่วย
เอฟ ซี เฮาไปแม่
เมื่อคืนนี้เนาะ
ครับ
นอนตีสามเพิ่นอยากให้สวดมนต์น่ะนะ
ครับ ครับ
เฮากับพร่ำเพรื่อพร่ำเพรื่อที่ผู้เที่ยวสี่ตีสองเฮาสิลุกแล้วเนาะ
ครับ
มันมันเมื่อยแม่นเป็นยังไงคือเมื่อยแต่ว่าเมื่อคืน
มันล่า
อ่ะเมื่อยคำก็อยากลุกแล้วตีสามมันก็แปดสอง แปดสอง
ฮะ
ไม่คือมาสิหูขณะกันนั่งมันนอนลงเนาะ แปดสอง
กระซิบแล้ว
แปดสองสั่นเขาน้อยก็โอ้ยตีสาม
มาซ้ำว่าแปดศอกแปดศอก
เออเออวันนี้เขาก็เปิดเบิ้งไว้มันตีสามตัวนี่เพิ่นให้สวดมนต์พะนะ ก็เลยสวดมนต์โอ้เพิ่นชิมเฮาคือจังปากเพิ่นเว้าแบบเองผู้ชายน่ะคือเว้าไม่ใหญ่เลยเสียงใหญ่แต่ว่ามันซิมเบาๆแปดสองว่าซั่น
ครับ แปดศอก
แม่นอยู่ แปดสองว่าซั่น
โอ้แปดสองโอ้ยวานว่าแปดศอก
อืม
<laughs> แปดสอง
แปดสองเออเพิ่นก็เว้าซิมเนาะ
ครับ
เออบัดนี้ก็แล้วก็แล้วห่วยแม่นบ่ไปจดไว้ก็น่าซั่นดอก <laughs> จดไว้มันก็น่า
ครับ
แปดสองมันก็น่าซั่น ไม่บ่เคยคนมาซิมจังซี่เด้ผู้เที่ยนั่งเพิ่นก็บอกอยู่แต่ว่านี่มันมันเมื่อยเนาะบ่ลุกแล้วตีสามมันจะลุกตีสี่พะนะ
อืม ครับ
มาเบิ่งเปิดเบิ่งมันบ่มีไฟเนาะเดี๋ยวอยู่พีนมิ่นเดียว แต่งแต่งออกมาตีสามแล้วโอ้ยสวดมนต์ก่อนซะดอกก็เลยเขียนเลขไว้ที่แปดสอง
ครับ
อ่า บ่แม่นบ่
อื
ตั้งแต่ญี่ปุ่นเพิ่นซิมก็ได้อยู่เด้สามตัวเนาะ
ม โอ้งวดนี้เพิ่นมาซิมสามตัวบ่ฮึมาซุมแต่แปดสองตัวเดียวแม่
เพิ่นเพิ่นมาซิมแปดสองซะก่อนน่ะนะ
บ่
เออเพิ่นมาซิมเมื่อคืนเนี่ย เออเสียง
โอ้เพิ่นมาซิมเมื่อคืนนี้
เออเพิ่นเฮานอนบ่ลุกนะตีสามนะเพิ่นก็เลยมาซิม
แปดสอง
แปดสองซิมซิมแบบเสียงเบาๆนะ
แปดสองงามเลย
เออบัดนี้ก็เลยว่าเฮ้ยเพิ่นซิมสองเทียเด้
ครับ
แปดสองว่าซั่นแปดสองว่าซั่นแม่นบ่ลุกขึ้นมาจดไปเลยแปดสอง งวดนั้นเพิ่นก็ซิมคือกันนั่งสมาธิเพิ่นซิมเฮา มันก็ตรงแท้นี่จ้ะ คันเฮาใจดีใจใจสบายน่ะมาตลอดเลยสามตัว
ครับ
อืม
ครับ
คันเฮาใจบุญไหวเนี่ยคันเฮาบ่บ่สนใจคือว่ามันก็บุญไหวอยู่เนาะมันคือหยังมันก็มันมันจังไดอะคนบ่แม่นพระเอกตระกูลเนาะ
ครับ
เออมันก็สมินกึกไปแน่จักหน่อยอยู่แต่ว่ามันเป็นหยังล่ะคือเป็นหยังหัวใจเฮามันก็แหวกไปอยู่เนาะ
ครับ
ได้ยินแบบอันอีหยังมันความที่ว่าเขาเขาเขาบอกให้เจ้าของนะเขาขาเจ้าของอะนะบัดคิดปึ๊กไปจังซี่นะมันจังไดล่ะสร้างเขาเถอะก็แม่นอยู่แต่ว่ามันหักในใจมันก็จังแววจังซี่นะ
อืม อื มครับครับ
อืม แม่นคล้ายๆว่าพ่อเนี่ยบ่มีความผิดเขามาเขามาด่าพ่อจังซี่พ่อสินั่นบ่
อืม โอ้ยด่าผมบ่ได้คันผมบ่มีความผิดนี่ผมเถียงแซวซ่าโลดที่ผม
นั่น นั่นมันก็จังซั่นเนาะ
เอาแม่แม่ฉันกาแฟบ่กินกาแฟบ่แม่
กินอยู่
นี่เด้นี่เด้ส่งมาแล้วเอา
นั่นใจเดียวกันเลยแม่นบ่เออ
ครับผมเอาเอาจังซี่บัดนี้แม่
เอาสาธุ
อ่ามันสิบสี่นาทีแล้วบัดนี้สิรบกวนแม่ซ้ำนี่สรุปว่าเพิ่นมาซ้ำสองเที่ยเมื่อคืนนี้ว่าแปดสองแปดสองนะแม่เนาะ เนาะแม่นบ่ เออ
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่
ครับเพิ่นมาเมื่อคืนนี้ซ้ำมาแปดสอง
อืมสร้างมาแปดสองแล้วเขาน้อยเขียนไว้อยู่นี่เนาะเอาเอาไปเอาไปกันเนี่ยละเนาะเดี๋ยวมา
ครับครับ ครับครับ
เนี่ย อันนี้ อ่าสองสี่ห้าหกเจ็ดแปด เจ้าสิเอาสองมาใส่แปดก็ได้ เนี่ย เพราะว่าสี่ให้หกตัวเห็นบ่
ให้หกตัวเลยบ่แม่
เอองวดเนี่ยหกตัว
ชุดรางวัลที่หนึ่งเลย
แต่ว่ามันออกวันเสาร์เป็นบ่
เอาไปสับเลขกันสลับ
สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดเอาสองมาใส่แปดเอาหนึ่งมาใส่แปด
เอาสองมาใส่แปดเอาหนึ่งมาใส่แปด
อืม
อืมทีนี้อ่า
แปดสองกับแปดหนึ่งสมบัติบัดนี้
แปดหนึ่งแปดสองสองสองแปดจังสี่นะ
อืม
อ่า หกเกตจังสี่นะนี่หกเกตเนี่ยเขาเห็นปะ
ครับ
เนี่ยหกเกตแปดเนี่ย เนี่ยเราก็เอาหกเกตมาใส่กับสองเนี่ยเห็นไหมนั่นน่ะ เนี่ยสองแปดเนี่ยเห็นปะ
ครับ
นะเอาละเพิ่นมาซิมเมื่อคืนเพิ่นว่าสองแปดสองห้าหกเกตแปด เลขเรียงอยู่เด้
อืมครับ
วันเสาร์ใช่ไหมวันเสาร์มันต้องมีเกตกัน
ครับ ครับ
เออซวยกันได้เนี่ยซวยกันก็หลวงปู่ได้เนี่ย
ครับ
เออซวยกันเฮาซวยกันอยู่ใช่เฮาก็ซวยกัน
ครับ
อืม นี่ละวันที่สิบหกใช่ไหม
ครับ
สิงหาใช่ไหม
ครับ
อ่าโอเคสองแปดหกเจ็ดสิบแปดสองเก้าหกเจ็ดเจ็ดห้าถ้าถ้าถ้าหกตัวก็สองสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งแปดสองแปดจบ
ครับ